มีอยู่ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล นายพรานมีชื่อว่าโกกะ เขาเดินออกจากหมู่บ้าน เข้าไป ในป่า พร้อมกับหมาฝูงหนึ่ง เพื่อที่จะ ล่าสัตว์ และในระหว่างทางก็เจอกับพระ ที่กำลังเดิน เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต นายพรานก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทันที รู้สึก เขม่นพระขึ้นมาแล้วก็นึกในใจว่าวันนี้คงซวยแล้วแหละเจอพระ มีหวังล่าอะไรไม่ได้แน่ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆวันนั้นพรานล่าอะไรไม่ได้เลย ก็เดินออกจากป่าเพื่อจะกลับบ้าน พระฉันข้าวเสร็จก็เดิน ออกจากหมู่บ้านเพื่อที่จะเข้าไปที่วัด ก็ไปปะกับนายพรานอีก นายพรานเขายิ่งเดือดดาลเข้าไปใจแล้วเข้าไปต่อว่าพระว่าเนี่ยที่ตัวเองล่าอะไรไม่ได้ก็เพราะพระนี่แหละ นายพรานด้วยความโกรธก็พูดต่อไปว่าเดี๋ยวตัวเองเนี่ยจะยุไอ้หมาเนี่ยกัดพระแล้วไอ้หมากินพระไปเลย พระก็ตกใจแล้วก็ห้ามพรานว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย พูดไม่ทันขาดคำก็ ยุไอ้หมาเนี่ย วิ่งไปกัดพระ พระก็ ไม่ต้องรีรออะไรทั้งสิ้นมองซ้ายมองขวาไม่มีที่ไปแล้วก็กระโดดขึ้นต้นไม้ เพื่อหนีหมา พอขึ้นไปในระดับหนึ่งเนี่ยหมาก็กัดไม่ถึงแล้ว นายพรานก็ ใช้ ลูกศรเนี่ย ทิ่มไปที่ฝ่าเท้าของพระ ทิ่มซ้ายทีขวาทีพระก็ดิ้นกระเดี่ยวอยู่บนต้นไม้แล้วก็ ด้วยความเจ็บปวดด้วยความที่ว่า เจ็บปวดอย่างสาหัสเพราะบาดแผลเนี่ยมีการพรรณนาว่าเหมือนกับโดนเอาไฟสุมโดนไฟไหม้ พระก็คุมสติไม่อยู่ก็คือความเจ็บปวดเนี่ยมันเหลือกำลังจริงๆตัวเองก็ปล่อยจีวร ร่วงลงบนหัวนายพราน พอนายพราน โดนจีวรคลุมตั้งแต่หัวถึงถึงเท้าเนี่ยหมาก็คิดว่าพระตกลงมาแล้วก็วิ่งเข้าไปเพื่อจะกัด กัดแล้วก็กินสุดท้ายนายพรานเนี่ยก็เหลือแต่กระดูก พระที่อยู่ข้างบนเนี่ยเห็นดังนั้นก็ หักกิ่งไม้แห้งเนี่ย โยนไปที่หมาเพื่อไล่หมา หมาก็มองไปที่พระก็นึกขึ้นได้ว่าพระยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเนี่ย อ๋อไอคนที่ พวกเรากินไปแล้วก็คือเจ้านายของกูเองอ พอขาดผู้นำแล้วก็ วิ่งกระเจิดกระเจิงเข้าป่าไป พระ ก็รู้สึกว่าศีลตัวเองเนี่ยจะด่างพร้อยหรือจะขาดหรือเปล่าก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่า พระเนี่ยไม่ได้ศีลขาดไม่ได้ศีลด่างพร้อยก็คือไม่ประทุษร้ายตอบต่อผู้ที่ประทุษร้าย แล้วก็พระองค์ก็ยังเล่าต่อไปว่าประทุษร้ายผู้อื่นเนี่ย ไม่ได้เฉพาะในชาตินี้ชาติที่แล้วก็เคยประทุษร้าย โดย นายพรานเนี่ยได้เกิดเป็นหมอ เป็น นายแพทย์นะครับแล้วก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อที่จะรักษาคนไข้หาคนไข้ก็ไม่มีใครที่จะให้รักษา ก็ด้วยอารมณ์หิวด้วย เห็นเด็กกลุ่มหนึ่ง วิ่งเล่นอยู่ตรงหน้าบ้าน ก็คิดอุบายว่าอยากจะให้เด็กเนี่ยโดนงูกัดสักคนหนึ่ง แล้วตัวเองจะได้รักษาแล้วก็จะได้ค่ารักษา อันหมอเนี่ยก็จับเอางูเนี่ยงูพิษเนี่ย เอาไปใส่ไว้ในโพรงต้นไม้แล้วก็มาหลอกเด็กว่าเนี่ยในต้นไม้โพรงต้นไม้เนี่ยมีมีนกสาลิกาหรือมีนกเอี้ยงอยู่ข้างใน ถ้าใครอยากได้ลูกนกขึ้นไปเลยเดี๋ยวไปล้วงกันได้เลยก็มีเด็กคนหนึ่งหลงเชื่อ ปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ล้วงเข้าไปอ่าแล้วก็จับเข้าไปที่คองูพอดี อ่าเด็กก็รู้แล้วตอนนี้อ่ามันไม่ใช่นกแล้วมัน ก็ดึงออกมาก็ เห็นงู ด้วยความตกใจก็โยนงูลงมาจากต้นไม้แต่พอดีพอดีไอ้งูเนี่ยก็ลงบนหัว อ่าหมอพอดี งูก็รัดเข้าที่คอหมอแล้วก็กัดเข้าที่คอ แล้วก็ตาย พระพุทธองค์ก็มีคาถาที่ ตัดต่อไปอีกด้วยว่า ผู้ ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายตอบเหมือนกับคนที่ซัดเอาฝุ่น ทวนลม ฝุ่นนั้นก็จะมากลับเข้ามาหา ผู้ซัดเองก็คือสุดท้ายแล้ว ความชิบหายก็กลับมาสู่คนที่ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ